หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษบูรณาการร่วมกับหลายภาคส่วน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมถวายเป็นพระราชกุศลครับ ที่โดมอเนกประสงค์วัดเกตอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจจากกรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์ ค่ายเอราวัณและกองพันทหารสื่อสารที่ 35 ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บูรณาการร่วมกับส่วนราชการในอำเภอท่าวุ้ง และจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสเดือนมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 โดยมีว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์วิโสรัมนายอำเภอท่าวุ้งเป็นประธานเปิดกิจกรรมนะครับซึ่งกำลังพลจิตอาสาพระราชทานผู้นำชุมชนตลอดจนจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ก็ร่วมกันเก็บกวาดฉีดน้ำล้างทำความสะอาดมูลนกบริเวณพื้นที่รอบอุโบสถและเก็บกวาดใบไม้ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้พื้นที่โดยรอบเพื่อสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี5สอวัดสวยด้วยความสุขนะครับเป็นแบบอย่างของสังคมแสดงออกถึงความรู้รักสามัคคีและจงรักภักดีด้วยการทำความดีเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างพร้อมเพรียงกัน